สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเอวาพาไปดูวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์ นึกอยากกินไก่อบโอ่งหรือว่าไก่อบฟางนะครับแต่ดูสถานที่ดีครับ ดู ไม่มีฟางไม่มีนี่เลยตอนนี้ ก็เลย มีไอเดีย นะครับลองทำไก่อบฟางนี่เรามีอุปกรณ์เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ เนี่ยผมเตรียม ถังมาลองดูว่ามันจะเป็นไก่อบฟางให้ผมไหม แล้วก็ฝาปิดอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีนี่มีเตาถ่าน ว่าจะลองใช้เตาถ่านแล้วก็จะเอา มาครอบ แล้วจุดถ่านตรงเนี้ย แล้วมาครอบแล้วไก่ไว้ข้างใน นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงเป็นไก่อบโอ่งให้ผมเปล่า จะเป็นหน้าตายังไงไก่ตอนนี้ผมก็หมักเสร็จแล้วนะครับ ก็สูตรธรรมดาครับไก่ย่างธรรมดานี่แหละครับทำสูตรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขอเวลาก่อ เตาก่อนว่าจะเป็นยังไง
น้ำไม่ใส่แล้วว่า มันบ่คือทานบ้านน้องอ่ะ
ไงก็ จะได้กินไหมวันนี้
ได้กินง่ายปะนี่
ไม่ได้กินไงมา ไก่หมักแล้วครับนี่หมักซอสหมักอะไรเรียบร้อยเตาก็ก่อติดแล้ว เอาเราจะ ร้อยไก่ใส่ก่อน
เอาร้อยไก่อ่ะ
ร้อยไก่ใส่ก่อนนะพี่น้อง ก่อนอื่น ใส่ ถังไว้ก่อนป๊อบ
เอาลงไปข้างล่างเลยอีก ไม่ได้แค่เอาอีถอยมาอีก
ฮะ
มันแข็งว่ะ
ต้อง เผื่อให้ลมเข้าได้ อันนี้
อยากให้สุกไว้ต้องเอาพัดลมมาเป่าใต้นี่ให้ลมมันขึ้นพุ่น
ไม่
อุ้ยร้อนนะแค่นี้ร้อนแล้วนะ
มันเดี๋ยวมันคืนของมันเอง
อ่ะ
ความฮ้อนบอกก็ได้ดอก
ร้อนด้วยยืนตากแดดปะนี่
ลองดูดิ ถ้ามันไม่สุกแล้วค่อยแบน
เอออย่าเถียงคนทำไหม
ความฮ้อนอยู่ได้หัน
ความร้อนอยู่ตรงไหน
โอ้ความฮ้อนวะ
ก็มาดูอยู่ใกล้ๆเลย
เอาดับซ้ำ
อะไร
ไม่ดับ
กล้อง
กล้อง
ไฟด้วยแบบดีแบบ
เอาใส่ต้น
ลงใกล้
เห็นไหมไก่ คือ
เยอะ
เห็นไหมอ่ะ
มันใกล้ไฟโพดบ่
ไม่ใกล้ล็อก แล้วก็กลับบ่อยๆเอา
พี่ว่ามันใกล้ไปหรือเปล่า
เราก็ดึงขึ้นก็ได้
ใช่ไหม
อันนี้มันไม่ได้สุกเพราะไอ้ถ่านนั่นเนี่ยมันสุกเพราะตากแดด
แล้วก็เราจะปิดฝานี่เห็นไหมเนี่ย ปิดฝาอบไว้ก่อน
เขาหมอเจ้าพ่อ
โอเครอตามดูกัน
ไก่ รอกินไก่ไหม
รอกินไก่
รอกินไก่ไม่ นะ
พี่แมว กินไก่ไหม
กิน
กีฬา รอกินไก่เหรอโอ้หลับ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
มาดูไก่
อ๋อเดี๋ยวเนาะยอมทิ้งเลยเนาะ
ไอร้อนขึ้นเนอะ
เอา มันเหลืองไปแล้ว
ใช่เหลืองแล้วเหรอ
ท่อไอ้หุ้มฉนวนความร้อน คือแล้ว
ว่าไปต่าง
น่าจะ สูตรทดลองครับอยู่ต่างประเทศก็อยากกินไก่อบเหมือนกัน ตอนนี้ หิมะก็เพิ่งละลาย อากาศกำลังดีครับ
ตาก
มีกิจกรรม
เพิ่งเก็บเมื่อเช้าน่ะ
กลางแจ้งกันเกิดขึ้นแล้วครับช่วงนี้ พ่อใหญ่ผมก็รอกินไก่ก็จะทำการซ่อมแซมสวนปลูกผักพ่อใหญ่
รอกินไก่ไม่ไหม้
กินไก่ไม่ไหม้ เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวนี่กลิ่นออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นหอมออกมาแล้ว ไอ้ตู้อบเราก็มีแล้วก็ไม่ใช่เนาะ เนี่ย มันไม่ได้กินถ่าน
ไง โอ้มันใหญ่ไง
แล้วก็ไฟมันเรามันแรงเนาะ
ความร้อนกระจายออกมาได้
ใส่ ถ่านเยอะเกินเดี๋ยวตักถ่านออกแล้วครับ
ถูกไหม
ดูครับตูดไหม้แล้วโอ้จะได้กินไหมเนาะเนี่ย เดี๋ยว เอาถ่านออกแล้วเดี๋ยวลองมาอีกทีนึง ตอนนี้กลับด้านแล้วก็ลด ถ่านลง
มาแล้ว
อ๋อ
คือสวยสวย
สวยอยู่ สวยอยู่ แต่เราจะกลับยังไงให้มันสุกฝั่งนี้
ได้ ไม่รู้อ่ะ
เออ
อืม
เนาะ
ได้
ลองดูวิธีนี้ก่อน
เอา ไหนวะ ตู้ไปไหนแล้ว
มันตรวจดูได้บ่อยๆครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน ของกำลังดีครับดีเลยตอนนี้มีหมูมาแจมไก่ ทำเพิ่ม ไก่สุกเหลืองเลยครับ เพิ่มฐาน ต่อไปจะเป็นการย่างหมูด้วยครับ ตอนนี้เราก็ทำการ อบหมูไปด้วย ไก่สุกแล้ว ไก่เริ่มสุกแล้วครับแล้วก็ เพิ่มหมูด้วยวันนี้ <laughs> ลองทำกินครับแบบนี้เลยง่ายๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ไก่สุกแล้วดูไก่สุกครับ สุกจนไหม้เลยย่างนานมากเลย3 ชั่วโมง สีเหลือง กรอบกรอบกรอบ น่ากินครับน่ากินหอมเครื่องเทศที่เราหมัก เครื่องเทศที่หมักก็มี ตะไคร้นะครับเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ มีอะไรมั่ง สามเกลอ กระเทียมพริกไทยแล้วก็ เมล็ดผักชีนะครับเนี่ย โขลกใส่กันแล้วก็หมักพวก มีอะไรมั่ง
ซอสปรุงรส แล้วก็ พวกเกลือน้ำตาลประมาณนี้ครับ
แฟบ เหลือหมู เราเปิดดูหมูอีกทีหนึ่ง ฟ้าบ หมูก็กำลังเหลืองสวยเลยครับ อร่อยไหมเอาชูมือก่อน อร่อยไหม